สวัสดีทุกคน ยินดีที่ได้รู้จัก แต่น่าเสียดาย เราไม่น่ามารู้จักกันตอนนี้เลย นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่านอนแบบนี้มานานเท่าไหร่แล้ว รู้แต่ว่า ถ้าได้หลุดออกไปจากโลกปลอมๆแบบนี้บ้าง ก็คงจะดีเหมือนกัน ลืมบอกไป เราชื่อจูน ตอนนี้เรารู้จักกันแล้วนะ โชคชะตานี่ชอบเล่นตลกกับเราอยู่เรื่อย มีคนบอกว่าเราเข้มแข็ง แต่หลังจากเหตุการณ์ที่เราเจอมา เราไม่คิดแบบนั้น หลายๆคนมักบอกเราเสมอว่า เวลาทุกข์ ให้หาอะไรที่มีความสุขทำ เมื่อก่อนเรามีความสุขกับการเดินป่า มีความสุขเวลาได้ยิ้ม ได้ทำอะไรบ้าๆบอๆ แต่ตอนนี้ อะไรที่เคยทำแล้วชอบ มันกลายเป็นตรงข้ามไปหมด จนเราไม่รู้แล้วอะ ว่าจริงๆแล้วความสุขสำหรับเรามันคืออะไร ว่ากันว่าเงินนี่แหละ สามารถซื้อความสุขได้ แล้วคุณล่ะ คิดอย่างนั้นไหม ตอนเด็กก็คิดว่ามันเป็นเหตุผลของพวกห่วย พอโตมาถึงรู้ว่ามันโคตรจริง เพราะที่เราต้องเหนื่อยอยู่ทุกวันนี้ ก็เพื่อมันไม่ใช่เหรอ แต่วิธีนี้คงใช้ไม่ได้ผลกับเราแน่ๆ เพราะถ้าเงินไม่มา ความสุขก็คงไม่เกิด สุดท้ายเมื่อหาทางไปต่อไม่ได้ เราก็มักหันหน้าเข้าหาศาสนา เพราะเชื่อว่าศาสนานี่แหละ คือหนทางแห่งความสุขที่แท้จริง ส่วนใหญ่คิดกันแบบนั้นนะ แต่คุณรู้หรือเปล่า ว่ามันมีทางลัดสู่ความสุขอีกหนึ่งวิธี วิธีนี้จะทำให้โลกรับรู้การกระทำของเรามากขึ้น ความสุขที่ได้ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ สาธุ แต่อย่าเลย ไม่ work หรอก จิน นั่นเป็นคำแรกที่ได้พูดออกมา ในรอบหนึ่งปี ไอ้นี่แหละที่ชื่อจิน ผู้ชายอะไร ชื่อจิน ก็คบกับมันมานานแล้วนะ นานจนมันเข้ามากลายเป็นส่วนหนึ่งในวงโคจรของเรา แต่แล้ววันหนึ่ง มันก็หายไป ไม่มีสัญญาณ ไม่มีคำเตือนอะไร แค่หายไป แต่แล้วก็
เราไม่ได้มาตรงนี้นานแล้วเนาะ แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยอะ บรรยากาศแบบนี้ก็ชวนให้คิดถึงเหมือนกันเนาะ
จิน
หึ
เราไม่น่ามาคุยกันแบบนี้เลยอะ
ทำไมอ่ะ นี่เราก็คุยกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
ช่างเหอะ
แล้วเป็นไงบ้าง ดูเศร้านะ
เธอไม่รู้หรอกว่าเรารู้สึกยังไงอะ
อืม นั่นดิ แล้วเธอรู้ไหมว่าเรารู้สึกยังไง เราไม่อยากให้เธอต้องเจ็บอะ เราว่าแบบนี้มันดีกว่า
ใช่เว้ย แต่ไม่ใช่สำหรับเรา
ไม่เอาดิ ถึงยังไงเธอก็รู้ไม่ใช่หรอ ว่าเราไม่เคยหายไปไหนเลย เราไม่อยากให้เธอต้องหลอกตัวเองอะ ไม่อยากให้เธอสร้างนู่นนี่นั่นขึ้นมาเพื่อปลอบใจตัวเองอะ ทำไมเธอไม่ปล่อยมันไปอะ
ก็เพราะเรารักเธอมากไง
รู้อะไรไหม ความรักอะมันก็เหมือนกับยาแก้ปวดอะ มันแทบไม่ต่างอะไรกันเลยเว้ย ถ้าเธอกินตามที่หมอสั่งอะ มันก็จะหาย แต่ถ้าเธอกินมันเกินพอดีอะ แน่นอน มันไม่เป็นผลดีกับตัวเธอแน่ๆ เธอต้องเคารพในการตัดสินใจของเรานะจูน เธอต้องเข้าใจว่าตอนเนี้ย เราไม่มีตัวตนอยู่อีกแล้ว ปล่อยมือเรานะ
พอแล้ว กับโลกปลอมที่สร้างขึ้นมาเป็นกำแพง เพียงเพื่อหลอกตัวเองว่าไม่เป็นไร เพื่อหลอกตัวเอง ว่าสักวันเธอจะเดินทางกลับมา ถึงแม้มันจะไม่มีทางเป็นไปได้เลยก็ตาม
เราขอโทษ ไม่ได้รับฟังปัญหาของเธอ แต่คนที่ยังอยู่อะ มันก็เจ็บเหมือนกันนะ ถ้าวันนั้นเราอยู่ด้วยกันนะ เราจะไม่มีทางปล่อยด้วยทำแบบนั้นเด็ดขาดอะ
รู้อะไรไหม สำหรับเธออะ เราไม่เคยหายไปไหนเลย นั่นแหละที่ทำให้เธอเป็นแบบเนี้ย แต่สำหรับเราอะ เราไม่มีตัวตนอีกต่อไปแล้ว
ถ้าได้หลุดไปจากโลกปลอมๆแบบนี้ซะบ้าง มันอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า เราทุกคนเกิดมาพร้อมความสัมพันธ์ เมื่อมีใครหายไป แรงกระเพื่อมนั้นก็ย่อมส่งผลเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะกับคนที่ใกล้ที่สุด แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว แน่นอนว่าเราสามารถเจ็บปวดกับการสูญเสียได้ แต่เราไม่ควรปล่อยให้ความเจ็บนั้น มาทำลายตัวตน ทำลายความสุขที่รายล้อมอยู่รอบข้าง สิ่งที่เราทำได้ คือยอมรับ และก้าวผ่านไปให้ได้
อยู่ตรงนั้นเธอคิดถึงฉันมากเท่าไร อยู่ตรงนี้เธอรู้ไว้เลยว่าคิดถึงเธอฉันล้นหัวใจ ได้โปรดเธอจงมั่นใจ ว่าฉันคนนี้รักเพียงแต่เธอ อยู่ตรงนั้นเธอเองจะเหงาสักเท่าไร อยู่ตรงนี้ยิ่งเหงาเท่าไรก็ยิ่งรู้ว่าฉันยิ่งรักเธอ ต่อให้นานนานที่เราไม่เจอเจอ ทุกนาทีหัวใจเรานั้นไม่เคยจะห่างกัน